สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากอีกแล้วนะครับ เป็น SUV นะครับ คันนี้ Mitsubishi Pajero นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ Auto ดีเซล เทอร์โบ ขับ สอง รถมือเดียวปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยๆสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร มือเดียวครับ คันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใครกำลังหารถครอบครัวนะครับชมตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ออโต้ดีเซลเทอร์โบขับ สอง รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมได้มาเช็คได้นะครับ รถคัดสวยเช็คระบบเก็บงานมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจจะถูกใจสมาชิกหรือไม่ รถดีๆ สภาพงามๆฝากด้วยครับ คันนี้ รถพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เจ้าตลาดครับ อะไหล่มีได้ทั่วไปนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ Auto Diesel ใครหาใช้งานถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสวยๆแบบนี้ ภายในก็งาม กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังเนียนๆเลยนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยถือว่าน่าสนใจมากๆกับราคา สองแสน กลางๆ ก็ได้ขับ Pajero ขับรถ SUV รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถเจ็ดที่นั่ง เป็นให้ท่านได้แน่นอน สวยมากๆนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ให้สมาชิกที่สนใจมาได้เลยครับ มาลองขับดูจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ในสไตล์นี้เป็น SUV ราคา สองแสน กลางๆ รถปี สองพันสิบ เป็นมือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเอกสารครบ สวยสมบูรณ์ครบสำหรับท่านที่กำลังหานะครับ ก็ลองพิจารณาดูได้ครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดเราเช็คมาเรียบร้อย สวยสมบูรณ์แบบนี้ เน้นโทรเจรจาไลน์ได้ติดต่อได้บันไกลบันไกลไม่สะดวกเดินทาง จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยๆนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ หลายคนอาจจะบอกว่านั่นนู่นนี่แต่ก็ยังไม่เคยใช้ใช่ไหมครับ ถ้าท่านอยากรู้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม ใน YouTube ก็มีคนรีวิว ในแฟนเพจ Facebook ก็ลองไปหาดูได้ครับ เขามีรวมกลุ่มกัน ปาเจโร่ขับอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่า สมาชิกทำหน้าที่นั้นเลยครับ ผมนำหน้าที่นำเสนอคัดเช็คดูแลมาให้ Mitsubishi Pajero สองจุดศูนย์ Auto ดีเซลขับสอง มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ รถสวยครบสมบูรณ์มากๆเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งในสไตล์ของ Mitsubishi Pajero ลองชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถสวยๆ รถดีๆ ฝากไว้พิจารณา ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ หวังว่า Mitsubishi Pajero จะถูกใจสมาชิกที่กำลังหานะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง รอที่บ้านครับ จะส่งให้เลย เราการันตีการจัดส่งนะครับ ผมเปิดช่องมาแล้ว หก ปี ไม่มีหมกไม่มีโกงมาแบบไหนแจ้งแบบนั้นนะครับ รถสมบูรณ์ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคันนี้ Mitsubishi Pajero สองจุดศูนย์ Auto มือเดียว ปี สองพันสิบ ขอบพระคุณครับ